โรงเรียนบ้านบางราพา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปวีกร คลังคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางราพา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านบางราพายินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินศูนย์การเรียนรู้ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จากการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านบางราพาขอนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าดังนี้ ด้านบรรยากาศและสภาพแวดล้อม โรงเรียนบ้านบางราพาได้กำหนดนโยบายเป็นเขตปลอดบุหรี่ 100% ติดป้ายและติดสติกเกอร์ประชาสัมพันธ์ทั่วบริเวณ รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดเสี่ยง พร้อมจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อกำจัดจุดอับ จุดเสี่ยง และพื้นที่มั่วสุม นอกจากนี้ยังมีนักเรียนแกนนำร่วมเฝ้าระวังและรายงานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งประชาสัมพันธ์นโยบายอย่างต่อเนื่อง ผ่านการประชุมผู้ปกครอง เพจโรงเรียน และสื่อสังคมออนไลน์ อีกทั้งยังจัดมุมการเรียนรู้ เช่น บอร์ดความรู้และสื่ออินโฟกราฟิก เพื่อให้นักเรียนศึกษาและสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตนเอง ด้านบุคลากร ครูและนักเรียนมีความรู้และเจตคติเกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีคุณครูจำนวน 15 คน ที่ทำแบบทดสอบความรู้เรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 จำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนครูที่มีเจตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ได้คะแนนเฉลี่ย 5 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 100 มีจำนวนนักเรียนจำนวน 55 คน ที่ทำแบบทดสอบความรู้เรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 จำนวน 48 คน คิดเป็นร้อยละ 87.27 จำนวนนักเรียนที่มีเจตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ได้คะแนนเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับดี จำนวน 55 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นอกจากนี้ผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนแกนนำสามารถถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงการดำเนินงานตาม 7 มาตรการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแกนนำนักเรียนทำหน้าที่ขยายผลสู่บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง โรงเรียนยังมีผู้เชี่ยวชาญภายในที่ให้คำปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงแก่โรงเรียนเครือข่ายต่างๆ เช่นโรงเรียนบ้านสะพานหัก โรงเรียนบ้านธีรยา และโรงเรียนบ้านโมโนะ สนับสนุนให้เกิดการขยายผลดำเนินงานตาม 7 มาตรการ และยังเปิดโอกาสให้มีการศึกษาดูงาน ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ จากโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ณ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนบ้านบางราพา ด้านกิจกรรมและกระบวนการ โรงเรียนบ้านบางราพาได้ดำเนินงานตาม 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ทั้งการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ และการช่วยเหลือนักเรียน ผู้ปกครองที่ต้องการเลิกสูบ มีการคัดกรองและรายงานผลพฤติกรรมนักเรียน ให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ เฝ้าระวังและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมถึงการส่งเสริมบ้านปลอดบุหรี่ให้เกิดขึ้นจริงในชุมชน โรงเรียนยังบูรณาการเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในทุกกลุ่มสาระและกิจกรรมนอกหลักสูตร ในด้านการมีส่วนร่วมได้จัดตั้งชมรม Gen Z ตามมาตรการที่ 5 โดยนักเรียนแกนนำลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Gen Z Gen Strong และดำเนินงานครบทุกมาตรการ กิจกรรมของชมรมมีความเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจโรงเรียน และเพจ Gen Z โรงเรียนบ้านบางราพา ชมรม Gen Z นอกจากนี้โรงเรียนบ้านบางราพา ได้จัดหลักสูตรและกิจกรรมที่ถ่ายทอดความรู้ได้อย่างหลากหลาย เช่น โทษของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า สารพิษและโรคที่เกิดขึ้น กลยุทธ์ทางการตลาดของบริษัทบุหรี่ กฎหมายควบคุมที่เกี่ยวข้อง รวมถึงองค์ความรู้เรื่องการสร้างนวัตกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยมีสื่อการเรียนรู้จากทั้งมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ หน่วยงานภายนอก และสื่อที่โรงเรียนผลิตขึ้นเอง โรงเรียนบ้านบางราพา มีการจัดการระบบฐานข้อมูลเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงเชิงประจักษ์ โดยเก็บข้อมูลก่อนและหลังการดำเนินงาน เช่นจำนวนบุคลากรและนักเรียนที่สูบและไม่สูบบุหรี่ จำนวนครอบครัวที่สูบบุหรี่ รวมถึงจำนวนเครือข่ายที่เข้ามาร่วมงานกับโรงเรียน จากนั้นจึงนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบ และสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อใช้ในการพัฒนาและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไป นอกจากนี้โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ความรู้ และนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพิษภัยของบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า โดยสอดแทรกในบทเรียนและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความตระหนัก และมีภูมิคุ้มกัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ตลอดจนป้องกันการเกิดนักสูบหน้าใหม่ และลดความเสี่ยงต่อการหันไปใช้สารเสพติดอื่นๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และประเทศชาติในอนาคต อันส่งผลได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลสถานศึกษา รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาต้นแบบในการขับเคลื่อนงานกิจกรรมในสถานศึกษาตามหลักฮุกมปากัดธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดี รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับดีเยี่ยม รางวัลผู้บริหาร รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเสมาพรรครักชายแดนใต้ กรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้ การเป็นวิทยากรแกนนำ สู่การขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พื้นที่จังหวัดปัตตานี รางวัลครูและบุคลากร รางวัลครูผู้ขับเคลื่อนงานโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2567 รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2567 และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย